จุด หยุด ฟังทางนี้ ข่าวดีของเกษตรกรพี่น้องชาวอำเภอทองแสนขัน และพื้นที่ใกล้เคียง
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการัง
วันที่ 18 กรกฎาคมนี้ ร้านพาขวัญเกษตรภัณฑ์ ร่วมกับบริษัทเคมีเกษตรชั้นนำทั่วฟ้าเมืองไทย จัดมหกรรม ลด แลก แจก แถม ภายในงานท่านจะได้พบกับปุ๋ย ยา ฮอร์โมน เมล็ดพันธุ์ และอุปกรณ์ทางการเกษตร อาหารและเครื่องดื่ม ฟรีตลอดงาน
ว่าโออาโอเอ ว่าโอเอโออา น้องรักพี่นักหนา
อย่าลืม อย่าพลาด 18 กรกฎาคมนี้ วันเดียวเท่านั้น ร้านพาขวัญเกษตรภัณฑ์ อยู่เยื้องกับ ธ.ก.ส. ทองแสนขัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 089 961 4429 เพื่อผลผลิตที่ดีกว่า เราจึงคัดสรรมาเพื่อคุณ อย่าลืมนำใบปลิวกลับมาเป็นส่วนลดภายในวันงานได้นะครับ
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการัง น้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึก ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน น้องจะพาพี่ไปแลหนังลุงโนรา เที่ยวงานชักพลาสืบ